สสวัสดีครับ ชาวสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อาร์ ทุกคนคนครับผม เอ่อวันนี้ผมมาสายหน่อยพอดีผมเพิ่งถึงบ้านนะครับเอ่อแต่ว่าผมก็บอกไปแล้วแหละ วันนี้ขอไปฟุตบอล โปแลนด์นะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอลโปแลนด์คู่ระหว่าง อ๋อเรียกชื่อยากจริงๆเลย โปแลนด์ระหว่างคู่ระหว่างเจเนียโรเนียนะครับเบียลิสต็อกทีมอันดับที่ สิบเอ็ด รับการมาเยือนของอ่ารากูเชลโตฮาวานะครับอ่าทีนี้มาดูครับผม เจ้าบ้านเตะไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดนะ ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สิบสอง ได้ สามสิบหก ลูกเสียถึง สี่สิบสี่ ลูกนะครับ เก็บแต้มได้ สามสิบสาม แต้ม มีอันดับที่อยู่ที่ สิบเอ็ด ส่วนหลังบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดนะครับ ชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ไป ห้า ได้ สี่สิบเอ็ด ลูกเสียถึง ยี่สิบสี่ ลูก เก็บแต้มได้ สี่สิบเก้า แต้มก็รั้งอันดับ สาม นะครับ แต่วันนี้ราคาออกมาให้หลังบ้านไปต่อนะครับ หลังบ้านไปต่อครึ่งลูกจ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า ให้ลอง ศูนย์จุดเก้าเก้า ส่วนราคาสูงต่ำเปิดมา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าหก จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ สามจุดห้าห้า ให้พูเสมอ สามจุดเจ็ด และให้หลังบ้านชนะ หนึ่งจุดแปดเก้า ถ้าเราดูราคาแรก ตั้งต้นของวันนี้นะ และลักษณะการเปิดสูงต่ำและลักษณะการจ่ายพูเนี่ย ก็ถือว่า หกสิบสี่สิบ อยู่นะ ว่าหลังบ้านจะมาทุบได้นะ หกสิบสี่สิบ อยู่นะ ถ้าเราดูจากราคาพูถือว่าเจ้าให้ให้ความสำคัญกับหลังบ้านมาทุบนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยไหลเป็นครึ่งควบลูกและหลังบ้านไหลไปต่อครึ่งควบลูกจ่าย ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายต่ำจ่ายรอง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยก็ยังเป็น สองจุดเจ็ดห้า แต่ลดน้ำสูงนะมาเหลือ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ต่ำ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ สี่จุดสี่ และราคาพูเสมอก็ขยับเป็น สี่ แล้วก็ราคาพูให้หลังบ้านชนะเนี่ย หนึ่งจุดหกหก พูดถึงราคาต่อครึ่งควบลูกจ่าย ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยแล้วราคาพูให้ชนะ หนึ่งจุดหกหก ของราคาหลังบ้านเนี่ย ถือว่าเจ้าให้เริ่มให้ความสำคัญกับหลังบ้านแล้วนะว่าจะมาทุบเจ้าบ้านได้นะครับ ราคาพูลักษณะนี้นะครับ ถือว่าให้ความสำคัญเพราะว่า ราคาตั้งต้นกับราคาปัจจุบันเนี่ยราคาพูทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านชนะเสมอแล้วก็หลังบ้านชนะเนี่ยขยับหมดเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งแผงหมดเปลี่ยนหมดเลยนะ เหลือแต่ราคาที่มันไม่เปลี่ยนคือราคาสูงต่ำนี่แหละจ่ายมา สองจุดเจ็ดห้า แต่ว่ามันเปลี่ยนแต่จ่ายค่าน้ำแฮนดิแคปแล้วก็เปลี่ยนหมดค่าน้ำเลยเปลี่ยนหมด ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยหกนัดล่าสุดของมันเนี่ย ก็ชนะสองนะเสมอสองแพ้สองได้สิบลูกเสียถึงสิบเอ็ดลูกเก็บได้แค่แปดแต้มเท่านั้น ส่วนหลังบ้านเนี่ยโตฮาวาลากูเนี่ยโอ้เรียก ชื่อเรียกยากจริงๆเลยเชโตฮาวเนี่ย ก็หกนัดล่าสุดเนี่ยชนะสี่นะเสมอสองไม่มีแพ้นะแล้วก็เกมรุกก็ถือว่ายังโอเคนะยิงสิบเอ็ดลูกเสียถึงสี่ลูกเก็บได้สิบสี่แต้มนะครับ พูดถึงเนี่ยสถิติเวลาเจอกันเนี่ยเวลาจากเกเดโนเนียเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ย ไม่ว่ามันจะเล่นในบ้านหรือไม่ว่ามันจะเล่นนอกบ้านนะถือว่ามันเวลามันเจอทีมหลังบ้านเนี่ยถือว่ามันแย่นะครับถือว่าสถิติสามสี่นัดหลังสุดเนี่ยถือว่า ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับถือว่าแพ้ทางกันตลอดอ่ะเพราะเหรียญราคาหนึ่งลูกก็แพ้สามสอง เหรียญราคาเสมอก็แพ้สองหนึ่งแล้วมีเหรียญครึ่งครบลูกเมื่อปีสองพันสิบเก้านะ วันนั้นมันก็เล่นในบ้านเหมือนกันมันก็แพ้ลาโกฟูเนี่ยจบเป็นแค่หนึ่งเม็ดจบเป็นหนึ่งเม็ดนะเมื่อปีนั้นเมื่อปีสองพันสิบเก้า ส่วนลักษณะเนี่ย ลักษณะของ การจ่าย การจ่ายราคาปัจจุบันของมันเนี่ย ผมยังให้ความสนใจกับหลังบ้านนะครับว่า ว่าว่าว่าหลังบ้านเนี่ยมีทีเด็ดที่จะมาทุบได้นะ เพราะว่าหลังบ้านฟอร์มห้าหกนัดหลังสุดเนี่ย ยิงได้นะเฉลี่ยนัดละสองลูกนะครับห้านัดหลังสุด ห้านัดหลังสุดเนี่ย ลาโกฟูเชโตฮาวาเนี่ยยิงคู่แข่งได้สองลูกขึ้นไปหมดนะครับขึ้นไปหมดเลย ส่วนไอ้เจ้าบ้านเนี่ยจากเกลเนียเบียสต็อกเนี่ย ห้านัดหลังสุดเนี่ย ถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงคู่แข่งได้นะแต่ว่าจะเสียเสียเฉลี่ยแล้วอะนัดละหนึ่งลูก หนึ่งจุดเจ็ด ก็น่าจะสองลูกได้นะห้านัดหลังสุดของมันเนี่ย ก็เล่นในบ้านเจอสเตลเมเลียนเนี่ยก็เสมอ สามสาม ไปเยือนวอต้าเนี่ยก็โดนไปสองเม็ด ไปเยือนเวล่าพ็อกก็โดนไปสองเม็ด เล่นในบ้านเจอคาเวียคาคอฟก็โดนไปหนึ่งเม็ดแล้วก็เล่นในบ้านเจอสลัด วอลคลาวเนี่ยก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะ ถือว่า เจ้าบ้านเนี่ย แผงหลังมันมีปัญหานะผมว่าแผงหลังมีปัญหานะ ส่วนราคาทั้งหมดเนี่ยที่มันเปิดมาแต่แรกเนี่ยผมดูในราคาแบบสามหกห้านะให้เจ้าบ้านชนะ สี่จุดสองศูนย์ ให้เสมอ สามจุดห้า และให้ทีมเยือนชนะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับส่วนราคาสดเนี่ย ที่ผมดูนะราคาสดณตอนนี้นะ ก็ไหลให้เจ้าบ้านชนะเป็นห้าและให้ภูเสมอ สี่จุดศูนย์ และแล้วก็ให้หลังบ้านชนะ หนึ่งจุดหก และ ซึ่งราคาลักษณะอย่างเงี้ย ภูเสมอ สี่จุดศูนย์ แล้วลักษณะที่ว่าหลังบ้านไปต่อครึ่งลูกจ่ายน้ำ ขนาดนี้แล้วก็ลดภูให้ชนะ หนึ่งจุดหกสอง เนี่ยก็ยังถือว่า เจ้าเริ่มให้ความมั่นใจกับหลังบ้านนะ ว่าจะมาทุบเจ้าบ้านได้เพราะว่าสถิติเวลาเจอกันทีไรอ่ะเจ้าบ้านสู้สู้กันไม่ค่อยได้เลยนะครับสู้สู้ไม่ค่อยได้เลย ส่วน อืม ส่วนของไอ หลังบ้านเนี่ยลาโกฟูเนี่ย ทุกครั้งที่มันออกไปเยือนห้านัดหลังสุดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนัดหลังสุดนะที่มันออกไปเยือนหกนัดหลังสุดไปเยือนซากิริรูบินก็ยิงได้สองเม็ดเลสปอตมันก็ยิงได้สองเม็ดไปเยือนเวลาพอกก็ยิงได้สองเม็ดเจอไปเยือนเวลาคาคอฟก็ยิงได้สองเม็ด ไปเยือนคาเวียคาโคเวียคาคอฟก็ยิงได้สองเม็ดไปเยือนวอต้าพอตแมนก็ยิงได้สองเม็ด ซึ่งหกนัดหลังสุดของมันเนี่ยเฉลี่ยการยิงประตูเนี่ยสองเม็ดหมดเลยนะ ซึ่งฟอร์มก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีนะสำหรับหลังบ้าน ส่วนสูงต่ำค่าเฉลี่ยเนี่ย ของไอ ไอจากโกเลียโรเนียเบียสต็อกเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดนะแข่งยี่สิบเจ็ดนัดก็เกมสูงถึงสิบสี่นัดไม่ไม่มีเสมอเลยเกมต่ำออกสิบสามนัดค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า นะจากโกเลียโนเนียเบียสต็อกเนี่ยนะ ส่วน ลาโกฟูเนี่ย ลากาฟูเนี่ยติดอยู่อันดับสี่นะครับของลีกของสูงต่ำนะยี่สิบหกนัดก็เกมสูงไปสิบสี่นัดเกมต่ำไป สิบสองนัดค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบสามจุดแปด นะครับวันนี้ส่วนราคาสูงแรกวันนี้เปิดมาเนี่ย ที่ผมนั่งไล่แต่แรกนะมันเปิดมาหนึ่งลูกก่อนแล้วก็มาไหลไปลูกควบลูกครึ่ง ไหลไปลูกควบลูกครึ่งให้ลองแห้งๆเลยแล้วมาตัดมาเหลือหนึ่งลูกและปัจจุบันก็ยังไหลเป็นลูกควบลูกครึ่งให้ลองน้ำแห้งเหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีเหรียญราคาหนึ่งลูกหลุดมาด้วยน่าจะจ่าย ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดหกห้า หนึ่งไม่ไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะ คู่นี้ลากูฟูเนี่ยส่วนแฮนดิแคปครึ่งแรกก็มีราคาปอปอนะให้หลังบ้านไปเยือน ไอ้หลังบ้านเนี่ยแฮนดิแคปครึ่งแรกมาคุมแค่ปอปอจ่ายน้ำแห้งเลยละ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ให้ลองน้ำล้นมาเลยแต่ก่อนแต่ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะยังยังขยับน้ำแบบ เสมอเสมอกันอยู่นะและปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่สี่โมงเป็นต้นไปเนี่ยเริ่ม เริ่มให้หลังบ้านจ่ายน้ำแห้งและเริ่มให้เจ้ารองเจ้าบ้านจ่ายน้ำล้นแล้วครับตอนนี้ ก็ลักษณะ ลักษณะของที่มันเปิดมาแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ลักษณะที่มันเปิดมาแต่แรกครึ่งลูกเนี่ย จ่าย ศูนย์จุดแปดห้า ตั้งแต่ราคาตั้งต้นเนี่ยแล้วก็ให้ ให้ ให้หลังบ้านชนะตั้งแต่แรกเนี่ยก็ ให้จ่าย หนึ่งจุดแปดศูนย์ ก็มันคือเป็นราคาพูของว่าหลังบ้านมาทุบได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ มันเป็นราคาที่ว่าหลังบ้านมาทุบได้ด้วยฟอร์มด้วยด้วยทัศนคติด้วยด้วยระบบทีมด้วยแล้วก็ด้วยสถิติต่างๆที่เจอกันทีไรก็เจ้าบ้านก็ สู้เขาไม่ค่อยได้ทุกทีเลยและปัจจุบันเนี่ยไหลไปจ่ายครึ่งครบลูกและ จ่ายครึ่งครบลูกจ่ายน้ำครึ่งครบลูกเนี่ย จ่ายน้อยกว่าไปเยือนจ่ายน้อยกว่าราคาแรกครึ่งลูก ศูนย์จุดแปดเก้า อีก ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยมันก็ลดลงมานะลดน้ำลงมา ภูทุกอย่างมันขยับหมดซึ่งผมมองว่า ลาโกฟูเนี่ยอยู่อันดับสามเนี่ย นัดนี้แข่งยี่สิบเจ็ดนัดถ้าชนะเมื่อไหร่มันจะขึ้นไปที่ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ทับสองขึ้นไปห้าสิบสองมันรั้งอันดับสองเลยนะ รั้งอันดับสองแทนโปโกนเซซินเลยนะคือมันต้องเอานะนัดเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเอาอีกอย่างหนึ่งของจาโรเนียเบียสต็อกเนี่ยยี่สิบเจ็ดนัดของมันเนี่ยอยู่อันดับสิบเอ็ดมันมีแค่สามสิบสามแต้มถือว่ามันมันยังไม่ค่อยจะรอดจากโซนอันตรายนะมันก็ต้องเร่งทำแต้มเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเจ้าบ้านเองก็มาสู้เหมือนกันส่วนหลังบ้านเองก็ต้องการแต้มเพื่อจะยึดพื้นที่อันดับสองเหมือนกันก็วันนี้นะครับ ไปสกอร์ สูงครึ่งแรกฟุตบอล โปแลนด์นะครับ สกอร์สูงแรกจากเกียโรเนียเบียร์สต็อกนะครับเตะเวลาเที่ยงคืน ถ้าครึ่งแรกไม่มานะครับก็ตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับแล้วก็บอกว่ามาจากช่องพี่หมานะครับรับรองนะครับว่ากลุ่มนี้มีพี่เสือ ที่มีวิชาการันตีเรื่องการบวกนะครับรับรองไม่ผิดหวังถ้าคุณไม่มั่นใจคุณลองแอดมาดูแล้วคุณจะรู้ว่าของจริงเป็นยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ